ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เปิดตัวแฟนคนแรก เปิดตัวสนั่นวงการแฟนคนแรก ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น น้องสาวสุดรักสุดหวงของเจนนี่ เจ้าของค่ายเพลงดังได้หมดถ้าสดชื่น เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องสองพี่น้อง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ที่เมื่อไม่นานมานี้ เจ้าตัวเพิ่งผ่านพ้นไปกับข่าวสะเทือนวงการลูกทุ่ง ทำเอาผู้คนสนใจกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ทว่าความแข็งแกร่งของสาวเจนนี่และสาวลิลลี่ ก็ทำให้เจ้าตัวลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง แม้ว่าครั้งนี้จะดูยากกว่าทุกครั้ง แต่เนื่องจากปัญหาที่เจอ จนทำให้แฟนคลับหลายๆคนได้ประกาศถอนตัวเลิกติดตามกันไปเป็นแถว แต่เจ้าตัวเองก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง ด้วยการทำเพลงคุณภาพออกมา อีกทั้งยังผลิตนักร้องคุณภาพออกมาจากค่ายตัวเองอีกด้วย และล่าสุดทางลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ก็ได้ออกมาเปิดตัวหวานใจคนแรก ซึ่งเป็นนักร้องหนุ่มในสังกัดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น อย่างฟลุ๊คฐิติกร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าหลายๆคนนั้น จิ้นสาวลิลลี่และหนุ่มฟลุ๊คเป็นอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่างานนี้คู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงเข้าซะแล้ว เมื่อทางด้านสาวลิลลี่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่แสนหวาน พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เธอบอกจะทำทุกอย่างให้ฉันมีความสุข โอเค งั้นเธอจำให้ขึ้นใจอีกครั้งหนึ่ง ฟลุ๊คฐิติกร ขอบคุณ สามล้านวิว แบบนี้เธอชอบไหม ฟลุ๊คลี่ลิลลี่